โอ้โหเป็นมากจนขนาดอยากจะตัดขาทิ้งเลยนะชาลงขาเลยอ่ะซีกเลยครับลุกขึ้นไม่ได้เลยต้องผ่าตัดไม่เชื่อต้องเชื่อภายใน 8 ชั่วโมงสามารถเดินได้มันจริงเหรอ
ต้องผ่า เหมือนว่า เหมือน เป็นชีวิตใหม่เลยอะ
ไม่เหลือการเจ็บป่วยเลยครับ
ปกติ
ปกติเลยฮะ
หายไปปิดทิ้งเลย
หายหมดเลย อ๋อเจ็บหลังครับ
จ้ะเป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ประมาณ
2 ปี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 ตอนแรกนะแล้วก็มาฉีดยาเนาะ
ฉีดยาแล้วก็หายไป
จ้ะ
แล้วมาชุดหลังนี่มาเป็นแล้วก็
ประมาณเดือน
ประมาณ1 เดือน
ประมาณ 1 เดือน
จ้ะ
ประมาณ1 เดือนครับ โอ้โหเป็นมากจนขนาดอยากจะตัดขาทิ้งเลยนะชาลงขาเลยอ่ะ
ชาลงขาไปซีกหนึ่งเลย
ซีกเลยครับลุกขึ้นไม่ได้เลย อ๋ออาจารย์วิทยวัฒน์ครับ
อาจารย์วิทยวัฒน์ เพราะว่าครั้งแรกเราก็ไปหาอาจารย์วิทยวัฒน์ก่อนละ2 ปีเนาะแล้วก็ติดตามอาการมาตลอดพอตอนหลังนี้ก็ไปติดต่อท่านอีกท่านก็ไปอยู่โรงพยาบาลสิริเวชเนาะแล้วก็ไปหาคุณหมอที่สิริเวชเขาก็ให้ทำ
เพราะ
MRI ทำอะไรอย่างเงี้ยตรวจดูก่อนเนาะว่าอาการเราไปถึงไหนแล้วเนาะคุณลุงตอนนั้นอยู่ได้ทั้ง2 ปีแล้วมาเป็นอะไรอีกอย่างเงี้ย จากกระดูกมันเสื่อมเนาะ
กระดูกเสื่อมครับ
ค่ะกระดูกสันหลังเสื่อม
เสื่อมค่ะ
ครับกระดูกสันหลังเสื่อม
ก็เลยตัดสินใจว่าครั้งนี้จะผ่าตัด
ต้องผ่าตัด
ต้องผ่า เพราะปรึกษาคุณหมอแล้วเนาะคุณหมอก็บอกคุณป้าให้บอกคุณลุงนี้เราต้องผ่าตัดเนาะเพราะว่ามันเป็นเยอะแล้วเป็นมากแล้ว
ส่องกล้องฮะ
สองกล้องอะจ้ะ
จ้ะเป็นแผลเล็ก
แผลเล็ก
แผลเล็กนิดเดียวแล้วเราไม่รู้สึกเลย ตื่นขึ้นมาก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บเลย เหมือนเราตื่นมาเหมือนว่าเราไม่เป็นไรเลย ไม่มีเลยครับ
ไม่เหลืออาการเจ็บ
ไม่เหลือการเจ็บป่วยเลยครับเท้าชาอะไรต่ออะไรไม่มีเลยครับปกติเหมือนคนปกติมากเลยครับ ก็หลังจากผ่าตัดมาก็ประมาณตี
ออกจากห้องผ่าตัด
2 8 9 โมงลุกขึ้นนั่งเดินได้เลยครับ
ใช่
โดยชนิดไม่เจ็บไม่ปวดเลย
บอกเลยผ่าเลย
ผ่าเถอะ
ดีมาก
อ ย่าไปอยู่ทรมานเลย
นี่ มัน บอกเขาเหมือนกันนะเขาก็ถามมาว่าผ่าตัดที่ไหนว่าผ่าตัดมาจากสิริเวชว่างี้
บอกหลายคนละ เขาบอกเราผ่ามา เขาเองเขาไม่อยากจะเชื่อนะ
บอกว่าคุณหมอ
ว่าผ่ามา 3วันเดินได้อะ
อาจารย์หมอวิทยวัฒน์ บอกเนี่ยผ่ามาแล้วเดินได้เลยพี่น้องกันนะเขาบอกธรรมดาไม่ให้ผ่านะผ่าเดี๋ยวมันจะเดินไม่ได้อะไรเงี้ยบอกไม่ใช่เลยนี่ผ่ามาแล้วเดินได้เลยแล้วก็ไม่ปวดด้วยก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะบอกว่าเนี่ย
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
นี่ตอนที่ว่าออกจากห้องผ่าตัดนะ
งง
ผมไม่คิดเลยว่าผมสามารถว่าลุกขึ้นนั่งได้อะไรได้ตอนที่ว่าห้องออกจากห้องที่ว่าหมอดมยานะเขาก็ที่เขามาส่งนะถามลุกนั่งกินข้าวได้เลยบอกได้แต่ไม่หิว
ก็เปลี่ยนเตียงอะ
ก็ลุกได้จริงๆอ่ะ
ก็ชวนนะบอกนะบอกตั้งหลายคนเนี่ยบอกให้เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยผ่าเลยไม่ต้องกลัวทีแรกเขาไม่ผ่าเขาก็ไม่ปวดนะคุณหมอก็ยังจะเปลี่ยนใจนะว่าคุณลุงจะผ่าไหม
บอกผ่าเลย
ผ่าแต่ผ่ามาแล้วก็เห็นดีอ่ะยังงงอยู่เลยนะว่าเขาไม่เห็นปวดเลยอ่ะ โอ้ประทับใจ
ครับตั้งใจเยอะเลย
ค่ะ
ประทับใจเยอะเลย
ตั้งแต่ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตั้งแต่เข้าไปที่โรงพยาบาลเลยอะค่ะประทับใจอะไร
โอ้โห
โอ้ตั้งแต่เข้าเลยครับ
ท่านเข้าเลย
ตั้งแต่เข้าเลย
เข้าเลยไม่ต้องไปเดินหาเลย
แหมบัตรอะไรก็ไม่ต้องมีคนทำให้เสร็จเรียบร้อย
ยังบอกไม่ต้องเลย ไปถึงแค่นั่งหาหมออย่างเดียวเองอ่ะโอ้ยังบอกโอ้บริการดีเนาะ
ค่ะ
โอ้ตั้งแต่ คนรถไปรับเลยรับรถมานั่งมาอะไรโอ้พูดจาเพราะทุกคนเลยประทับใจ ประทับใจมาก ยังบอกเลยโอ้ดีมากเลยเยี่ยมมาก